ไม่ใช่ขอเฉยๆนะ
แก๊สมันจะหมด มันจะหมดหรือเปล่า
แก๊สหัว
ปิดได้เปล่าแล้วปิดหนูไปปิดแก๊สให้หน่อยที่ละลูก ไปดูให้เขาหน่อยลูกไป
ก็อยู่บ้านกันไม่กิน
กินไปเถอะ แม่แม่แม่ก็ไปสิบบาทไง ก็ทำมาให้ก็ทำให้กิน แล้วเขาบอกเขาเขาจะทำมาคุยกับพระด้วย
ไม่เห็นอะไร
อยู่ใกล้ไปแล้ว
พ่อก็ถามแม่แล้วหมูที่เหลือจะทำอะไร
ว่าไอ้นี่เป็นแหนม
แม่กลับไปไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปทำหมูสเต็กอีก
นุ่มอร่อย
มาไม่ไปทำหมูสเต็ก
คุณนุ้ย
อร่อย
พระใช่ไหมคะ
ใช้ขวด
ไม่มีมันหมด
อะไรเหรอ
ตัวนี้อื่นท่านเทแล้วมันไม่มีไง
กล้วยน้ำว้า
ถ้ามันหมด
เนื้อเนี้ย
อะไรเหรอ
นี่ก็เอากระติกใบใหญ่หน่อย
อะไรเหรอลูก
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
โอ้สามคู่เหมือนกันสามคู่เหมือนกัน
หมดแล้ว
แล้วมีตู้
น้อยแบบลูกๆค่ะไม่ได้
รู้แล้ว แม่ก็พ่อใหญ่ได้อาทิตย์ อุ่น ชอบ ของคุณแต่ยายชอบกินข้าวเหนียว
แม่ไปใส่ฟรีเซอร์เลย
ใส่ตู้เย็นยังก็หมด
ตู้เย็นแค่แค่ตู้เย็นก็กิน ภายในอาทิตย์ก็โอเค
อ่าฮะ
มันจะไม่แห้งละ
โอ้ก็ทีแล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่ก็เดี๋ยวไปจะไปตำมะกอกพ่อใหญ่ ตำมะกอกกุ้งไงจอยแม่ซื้อกุ้งมา ที่มันเป็น
บอกว่าชั้นหนึ่งเลยใช่ไหม
เหมาะเหมาะ
มีแค่นี้หมดแล้ว
พอดีอันสุดท้ายไว้
แต่นี่มันคืออะไร
ไข่เจียวใช้ปูหรือไข่เจียวธรรมดา
มะเขือ
ไข่เจียวใช้ปูหรือ
เราก็ไม่รู้ทำไม
ไม่เอา
ยำมะเขือ
โอ้ยเราก็ไม่รู้มันคืออะไร
ไข่เจียวธรรมดาเหรอ
จอยอย่าหาอะไรมาใส่นะลูก ใส่ได้นี่ยายแค่นี้
ใส่หอมด้วย
อ๋อ น้องทำขมไปนิดนึง
จอย เอาไปบ้าน
ยำมะเขืออีสานเนี่ย
นี่เอานี่
แกงอีสาน แต่ปลา
นี่
ไปแล้ว
เอ แพ้ปลา
เขาวีแกน
มันยกมางี้แหละไอ้นี่ไง
เดี๋ยวลองก่อน
ทราย
อย่ามองหน้าหนู
มองหน้าคนทำไง
ทราย
ขา
ขนมจีนยังไม่ได้เอาไปเอาอะไรมาใส่ขนมจีน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ
เป็นไง
มันอร่อยนะคนอีสานทำ
เอาถุง ได้เอาถุง ถ้าไปเลาะเขาก็มี มี
มาสิ
ใส่ปลาเหรอฮะ
ใส่ปลา
จะทำไม่ได้ให้หลาน
อร่อยไหมพี่
ใส่ปลานิล
ลองชิมดูลองชิม
เวลาเนี่ยเขาตักให้แล้วไม่ใส่ตะกร้าแล้วก็มาหาว่าตัวเองไม่ได้อยู่ตรงไหนอะ
ขอบคุณค่ะ
กินแบบเอ่อซีฟู้ด
ไม่แฟนผมก็ไม่กินนะ
แล้วก็หาว่าตัวเองไม่ได้เด้
โอเป็นมังสวิรัติ
เป็นวีแกน
เวลาเขาหุงก็เก็บหมด
คุณไพเราะเอากองมาใส่นี่
ตายเอา
นี่ก็จะอยากจะกินมังสวิรัติแต่คราวนี้กลัวมัน
อะไร เอากล่องมาใส่นี่ให้ให้
ถั่ว
ไอ้ไอ้ทราย
น้องทราย
ของคุณไพเราะเอากล่องไพเราะมาดิ
อันไหนที่เคยเดินได้
น้องทราย
วิ่งได้บินได้
กล่องอยู่ในนั่นน่ะ
ว่ายน้ำได้ไม่กิน
เอามาให้แม่แล้วสิ
โอ้อันนี้ยังกินว่ายน้ำได้
ดีเลยเนี่ยวันนี้เอาใส่นี้มาเรียบร้อยเลย
วิ่งได้ไอ้
ไข่อย่างเดียวไม่กิน
ไอ้ที่ร้องได้ได้ยินเสียงมันกิน
จะส้วมอะไรใครเอามาเหรอเนี่ย
เออพระเขาให้
ทำนี่เกือบยี่สิบปีแล้ว
นี่ให้
พระเอามาให้
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวขอสามใบให้ผู้ใหญ่
ขอบคุณค่ะคุณว่าจะถอดถุงมือไป
แจกญาติโยมเอาไปมากกว่าสามเลย
ใช่ค่ะ
แต่แอนกินไม่ได้
เจ็บแล้วค่ะ
เนี่ยคนถ้าใครเป็นโรคไตนะกินแล้วจะลำบากเลย
แต่ผมจะลองกินนะกินอาหารกินปลา
อะไรกินกิน
เชื่อไหมเออ
เนาะ โอ้โห
จอยก็รู้ว่าแม่เป็นโรคไตนะ แม่ไม่เป็นไรเลยเพราะแม่กินอะไรแม่รู้อ่ะ
ทำอร่อย โอ้
โอ้อร่อย
การออกกำลังกายแบบว่า
เอาเต้าหู้ไปนั่นเนี่ย
มันเหมาะกับเรา
ก็หมดเลย
แอร์ฟรายนะ อันที่เล่นเป็นแอร์ฟรายที่ได้ อร่อย
คุณจอยบอกแม่แกะหมดแม่ก็แกะหมดเลย จอยไปเอาอะไรมาใส่ของลูกมา
สองเดือน
หากล่องมา หากล่องอะไรมา ของป้าพรเขามีของป้าพรเขาบ้างสิลูก
ต่อสู้ต่อสู้
ไปซื้อกระต่ายที่จุ่มไม้ชิมอะไรอะไรมา
กระดูกกระเดือก
หกสิบ หกสิบห้าเหรียญเก้าสิบเก้าตังค์
ไอ้เอากล่องใส่อะไรป่ะ
เอาเอานี่ขอจอยขอป้าเขาลูกหนู
เอากล่องใส่อะไร
ขอขอเอาขอ ขออึมเขาลูก
ใส่ล่าใส่เดียวป่ะค่ะเดี๋ยวปั๊บ
หนูขออึมเขาลูกเรียกอึมได้เนาะ
อ่ะอึ้ง
อ่ะอึมเรียกอ่ะอึม
โอเค
แล้วลูกว่าไปกันไรกลับมาเนี่ยโอ้โหสัตว์ใหญ่เลยหลานใจตาย เอ่อคุณพิมพ์ทานได้นั่นเปล่าลูก แกงเขียวหวานแล้วกินปลา ยายฝากไป หมดแล้วไงจอยหมดแล้ว ทานไป โอ้ยฉันขานี่บอกให้แบกบอกกินเลยลูกคนนี้ แม่เขาบอกให้แบ่งไม่ใช่น้อยๆนะนะลูกหนู
ตรงนี้ใช่ไหม
จอยไปไหนละจอย
ออกไปครับ นะ ของหลาน
จะไปจิกสตรอเบอรี่อีกอร่อยอ่ะ
อืม
ไม่ได้ก็เอาไก่
อ๋อนี่อันนี้
ขอไอ้นี่
ลองฝาที่ลองฝา
ได้
ที่ต้องลองก่อน
อะไรนะ ของกินเนี่ยน่ากิน
เอาเลยคะ
เย็นนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อาหารพ่อใหญ่ ธรรมดาไม่ไม่เอานะ ของพ่อใหญ่เอาเสร็จพอแล้ว
พี่จะเอาไก่ทอดหรือเปล่าพี่ ไก่ทอดเอาไหม
แมว
เอาเอา
คุณพี่รอ
ขอไอ้นี่หน่อยหวานดี
ไม่ให้
เอา
อะไร
เอา
ลงไปล้างให้ยายหน่อย ล้างล้างออกมาให้เล่นๆนะยายมายายจะใส่ผักกลับบ้านหน่อย จะได้ผักเนี่ย คุณไปรอแบ่งไปไหม่ล่ะมะเขือเนี่ย ไอ้ไอ้หน่อไม้เนี่ย
แมวแล้วพอแล้วฟันไม่เคี้ยวไม่ค่อยได้
ไม่ได้ก็ไม่ต้องให้ใครเลย
หมอฟันก็ไป แต่ว่าฟันเคี้ยวไม่ได้ไม่ไปหาทำไม
กันอีกนะคะ
เอาดิ ใส่ถุง
ถุงที่ไหนละหาให้เขาสิ
เออ บอกใส่ถุงก็ถุงก็หาที่เนาะ คุณไปรอถุงให้ยาย คุณไปรอถุงไปใช่ไหมล่ะ
ยังจ้ะ
ได้แบ่งกันกิน ไม่มีปัญหา
ลูกค้าทำอันนี้อร่อยอร่อย เหมือนเหมือนงานแต่งบ้านนอกเหมือนงานแต่ง
เออ
เนาะเหมือนงานแต่ง
ไม่กล้าปักเลยเอาไว้นี่
คนเมืองทำนะคน
ไม่ได้ผัดนะเขาไม่ให้ผัด ก็ไม่ต้องเปรียบ
ไปเปรียบเทียบบ้านนอกได้ไง
เนี่ยเขาทำอย่างนี้งานแต่ง
ได้น้ำ
อุ้ยมันอร่อย
ได้ของผักมันเป็นไร
งานแต่งพวกเวลาแต่งงานแต่งอะไร
คุณหยิบมาแล้วใช่ไหม แล้วก็ช้อน
หนู
อ่ะ
ลองกินดูสิอร่อย
ไม่ได้น้ำ
หมูใส่หวานนะ
นะลูกของ สดเลยลูกเนี่ยไปไป ไปโน่น
มันมีผ้าเช็ดจาน
ให้เกือบ
แม่ล้นพอดีเลย
พอดี
เนี่ยเหรอคุณทำมา
ใช่หนูทำมา ใช่ใช่หนูทำมา
อ่ะช่วยเก็บจาน ไปให้เด็กมาล้าง
แต่กินแค่คำเดียว
นี่ด้วย
แล้วก็ข้าวมาใส่ดีกว่า
พี่ อยู่ในโถน่ะเอาอันใหม่
ยังโอ้พี่จะกินคำเดียวโทษค่ะโทษค่ะ
อืม
พี่จะกินแค่คำเดียว
รีบกลับไป
ขอบคุณค่ะ วางไว้
แต่ต้องกลับไปทำทำหมูสเต็ก
เอาไว้ปูฝา
ถ้าอยากได้อะไรหยิบเอาเด้อ
บอก น้องอภรบอกว่าเขาบอกว่าอายุป่านนี้แล้วจะกินอะไรก็กินเถอะเป็นเบาหวานอ่ะ ไม่กินค่ะอยากจะ live
เอากระเอาถุง
อยากจะ live longer
ไม่มี
ถึงว่า
มีถุงยังอยู่ข้าง
แก่ปานนี้ก็ยังไม่อยากตายนะจะบอกให้
กล่องหาเยอะ
ใครบอกตายไม่กลัวไม่กลัวตายแต่ว่าไม่อยากตายบอกตรง
กล่องหายากถุงพอมี ลองกินหน่อยย่างของยาจะลองดู
อันนี้มันรสหวานดี
นี่น้ำพริกปลาเนี่ย
ยังเลย
ไม่รู้
ไม่รู้ทำไมต้องอยู่นั้นเนี่ย
เอ้ย
น้ำลายอ่ะ
น้ำไม่ได้กระเด็นใส่ตัวเอง ซุปน้ำแกง
ไปดู นั่นไงไฟ แต่ว่าน่ากลัว
ทำไม
ตกลงไปนั่นมันน่าจะโดนเสาไฟ จะปิดแล้วนะครับวันนั้นที่ไป ไปศึกษา ซี โอ ทู เขาจะปิด เพราะตรงนั้น ยังไทยยังไม่รู้เลยว่าเขาให้ไปดูพยูนหรือไปดูโรงงานไฟฟ้า
โรง โรงงานมันดูอลังการกว่า
มันมัน อยู่ตั้งแต่เยอะมาก
อีกถ้วยอยู่ตรงนั้น
มันมันจะอยู่รวมตัวกัน
ไม่ คนละสาขา
พี่จอย
อ๋อไม่ได้อยู่ราชภัฏแต่
ของจุฬา
นั่นเขา
แต่อยู่มหาจุฬา
เขารุ่นแรกแล้ว
นี่อยู่ที่ไหนนะ
มหาจุฬาอยู่ร้อยเอ็ดเหมือนกันครับแต่ว่า
เรียนจุฬา
อยู่มหาจุฬา
ครูตาลอยู่มหาจุฬาใช่ไหม
ใช่ครับอยู่
ครูตาลอยู่มหาจุฬา
ครับคุณตาอยู่มหาจุฬา
ไม่ ครูเปิ้ลครูครูเปิ้ลครูเต้ยอ่ะ
หนู
ไม่จะเอากินเยอะ
ไม่ได้มันฝาปิด
ไม่จะเอาอย่างมะเขือด้วย
อยู่ราช
อันนี้ไม่ใช่ฝามาครับ
เปล่าเจ้าใส่ถุงแล้วเอาจานล้าง
เอาไม่ใช่เอาแล้วฝาไหนอ่ะ ไม่ใช่ไม่ได้
นี่แหละ
ไม่ได้
หนูมีตั้งเยอะอยู่ที่บ้าน
ไม่ทำเยอะ
หนูชอบกิน
ไปขออะไรเขามาใหม่
กินกับข้าวเหนียว
ขอพระพรดิ ไปขอพระพรนอกมันจะได้ใส่ให้หมดไปลูก
เอาป่ะ
เอา
นี่
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้อยากใส่
ผสมกันไปเลยผสมกันไปเลย
พระพรมีไหมลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเปลี่ยนก็แล้วกัน
มีแค่นี้เหรอ
อยากได้อะไรก็เอา
นักเลงนักเลงคนอะไร
จอยมีกล่องอะไรมา
มากเลย
ให้หลาน
นักเลง
ฮะ
ใส่ใส่ใส่กับข้าวให้หลาน
มันเล่น
ให้ครูสงสาร
หนูหนูก็ไม่หยอกพี่หนูไม่ให้พี่
เอาไปกินพรุ่งนี้คงไม่พอ
หนูไม่ให้พี่สักอย่าง
จะได้
ก็ไม่กินไม่ต้องต้องกินมันไม่มีนะ
เออคือ
มันต้อง
แล้วเวลากูจะกลับบ้านนะกูไม่รอใครนะกูอย่างเดียว
เรียบร้อยทันที
ไม่รู้จะรีบไปไหนผัวก็ไม่มีลูกก็ไม่มี
รู้ได้ไง
เดาเอา
หน้า
ยายแล้วอาทิตย์หน้ายายมาวันไหน
หน้ารู้คนไม่มีผัว
ใช่
มาวันศุกร์อ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม หน้าตาเบิกบาน
พรุ่งนี้ยายไปหาหมอ
ไม่ไม่อาทิตย์หน้าครับ
หนูจะทำอะไรอ่ะลูก
มีน้ำมีนวล
น่าจะทำน้ำเงี้ยว
เหรอ มาก็มาก็เจอแล้วล่ะ พ่อใหญ่หมอหมอตาไงตาหมอก็หมอตีนหมอตาหมอหัวใจ
ทำไมต้องมามองเราอ่ะ
พี่จอยกินหนู
ตาน่ะยายก็ขับรถ
กินหนูแบ่งไม่กินนะบอก แบ่งคนอื่น
เป็นเป็นทุกโรคเลย
พ่อใหญ่ดิพ่อใหญ่ความจำเสื่อมมาพ่อใหญ่ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาแค่นี้
เนอะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่
เพราะว่าเจ็ดสิบเจ็ดพ่อแม่
หนูกินแต่ของกิน
พ่อแม่จะ
เอานี่ไปให้เด็กๆไหม
พ่อแม่จะต้อง ทำไมเอากล่องใหญ่มาดีเลยคือคือคือจัดคือจัด
มันก็ใส่ถุงไว้สิ
จะได้ไปให้หมดเลยนะ เพราะเมื่อกี้แกไปกินนะลูก
โอ้ย
แกแกกะทิสดลูกหนู
ขอบคุณค่ะ
ไปเด้อ
จ้ะ
อ่ะ
ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ
หนูหาอะไรมาใส่หากล่องมาใส่นะลูกหนูใส่ขนมจีนลูกหนู เอาเมาให้หมดเลยอ่ะ
เขาบอกว่าน้ำเต็ม
หากล่องมาใส่ขนมจีนลูกหนูขนมจีนมี ขนมจีนนะ ขนมจีนก็ได้เหลือนี่จะไปทำอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยจะได้เมื่อกี้นี่ หากล่องอะไรมาสิลูก เอากล่องนี้ก็ได้เนาะกล่องปฐมนี่ เอาเดี๋ยวจะมี เอาลูกหนู คิ้วคิ้ว เดี๋ยวนี้
ไหนลูกแกอยู่ไหน
ชมพูเข้าไปแล้ว
ขนมจีน
ที่ลูก
เวลานั่นก็ ใส่ในโควิดไปด้วยกันเลย
ได้แล้วล่ะ นี่
ตลกนะตลก ตลกนะ
ตลกอะไร
พี่ตลกอ่ะ ก็ตลกอ่ะ
เล็กนี่ไปกิน
มันแก่เด้ ก็รู้แต่ไม่หวาน ขอบคุณค่ะยังมีนะ
ได้แล้ว
ป้าป้าค่ะวันนี้ป้ามากี่คน
มีอะไรตรวจ
ขอนั่งด้วยคนได้ไหม
ตรวจความดัน
นี่ไอ้เนี่ย
ใจดี
มันต้ม
มาไร
ต้มหมูกินได้ไหม
ไม่ได้จะ
มันเหมือนในผักกาด
ได้ได้ได้ แล้วแต่พี่จะท
น้ำปลาไหม
ำฮะ
เอาไปต้มหมูอ่ะ บักช่ออะ
ผักกาดหิน
ต้มใส่กระดูกหมู
เยอะเกินอะเอาครึ่งเดียว
จะเอาไหมคะ
เอาครึ่งเดียว
เอาก็เอาเนี่ยเนี่ย จะเอาไหม
ครึ่งเดียวอยู่กับป้า บ้านเดียวกัน
เอาอยู่บ้านเดียวกันเหรอเอาไปทั้งถุงอ่ะ
อ่ะนี่ยังอยู่อีก
อยู่ไหนตะกร้า
นู่นสีฟ้า
นี่เหรอ
สีฟ้า ขอบคุณค่ะ
จ้ะ